สวัสดีคร
โอ้ยคุณหมัอวันนี้สีสันลิปสติก
บ
มากเลยค่ะจะได้เด่น
สดใสเลย เอ๊ะเดี๋ยวขอเดาเมนูจากลิปสติกของหมอก่อน
เราได้เหรอ
ไข่ยัดไส้
เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ
เฮ้ย
ไข่ยัดไส้ก็คงมีสองส่วนที่อาจจะเราคิดว่ามันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแรกที่เชฟฟางบอกแล้วคือไข่ว่าเราทอดบางทีบางเจ้าก็อาจน้ำมันเยิ้มท่วมแล้วก็ส่วนข้างในไส้ก็คือมันคืออะไรบ้างนั่นแหละส่วนประกอบ
ค่ะ
นี้เราใช้ตัวมะเขือเทศซึ่งมันเป็นซอสสำหรับทำพาสต้าเฉพาะมันเป็นมะเขือเทศร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ได้
โอ
อืมเพราะ
มีอะไร
้
วันนี้ตอนแรกเชฟบอกว่าจะใช้ซอสมะเขือเทศบอกไม่ให้ใช้
ผสมอยู่ อืม
อุ้ยคุณหมอตัดออก
ให้ไปปรับมายังไงก็ได้ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดเอาแบบว่า
คุณหมอห้ามเลยคุณหมอไม่ให้ใช้เด็ดขาด ฮะ
healthy ที่สุด
เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราตั้งกระทะกันเลยครับน้ำมันนะครับเราจะผัดหอมใหญ่ก่อนจริงๆอ่ะหอมใหญ่
เราผัดเครื่องก่อนใช่ไหม
ใช่ครับหอมใหญ่พริกแล้วก็ไอตัวแครอทเนี่ยผัดไปด้วยกันเลยก็ได้
จ้ะ
นะฮะผัดนิดสักพักนึงครับให้มันสลดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกลงไปผัดต่อพริกยักษ์
น้ำ
ตามด้วยพริกหวาน
นะครับ
พริกยักษ์กับพริกหวานคืออันเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยววันนี้เราใส่เนื้อสัตว์น้อยหน่อย
จ้ะ
อ่า
นะฮะดูเป็นเน้นผักครับ อันนี้เหมือนเดิมเหมือนคราวที่แล้วที่ผมเคยบอกว่าเวลาผัดเนื้อสัตว์ให้มันไอ้นี่ก่อนนะครับให้มันคายน้ำออกมาก่อนเดี๋ยวผมจะย้ายไปหม้อแล้วพี่ หม้อเล็กครับหม้อเล็กที่อยู่ตรงนั้นนะย้ายไปได้ถ้าเราผัดทำความร้อนสูงเราใช้ ในกระทะส่วนถ้าเราจะต้มให้มันให้มันเปื่อยให้รสชาติมันเข้ากันใช้หม้อครับตัดน้ำตาลนิดนึงนะฮะ
ตัดเลยจ้ะ
ชับชับชับนะพี่
อันนั้นอะไรอันนั้นอะไร
อันนี้ซีอิ๊วครับ
ได้ตัดเลยเกลือหน่อย
เกลือหน่อย
พริกไทยนิด
อืมใช่ครับ แล้วเดี๋ยวค่อยปรุงรสชาติสุดท้ายอีกทีหนึ่งครับ
แซ่บปะ
เอาไม่ร้อนใช่ไหม
ไม่ร้อนมากครับแล้วก็มาถึงก็เกลี่ย
อืม
อย่าให้หนาไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเชฟ
เลย หมุนไปจนกว่าไข่มันจะ สุกติดเป็นแผ่นนะฮะ
อืม
โอ้ยนี่เด็กๆต้องกรี๊ดอ่ะ
ทำให้หลานกินบ้างดีกว่า อืมสวยงามสวยงาม
ดูวิธีห่อสิ อ่าจากนั้น
ทิ้งทิ้งไว้ให้มันติดสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราเอาลงนะครับเวลาเอาลงก็
เอาทัพพี
เย้
อ
อืมเรียบืร้อยนะครับ
ม
เสร็จ ไข่ยัดไส้แบบ Cook It Better นะคะฝีมือเชฟฟางค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูไข่ยัดไส้แบบ Cook It Better เมนูที่ทำง่ายๆ แต่ได้เทคนิคการทำของเชฟให้ better ขึ้นมากจริงๆ
พี่ลองก่อน
ใช่ครับ
แล้วพี่ก็พิจารณา อืม
เข้มข้นอยู่แล้ว
อร่อยนะ
จริงๆใช้มะเขือเทศนี่คือเราแทบจะ save ไปแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเพราะว่ามันอร่อยมากอยู่แล้วมันเข้มข้นอยู่แล้ว